สวัสดีค่ะ เซลกวาง อีซูซุลำปาง สาขาบ้านต้าค่ะ เจอเจอกันนะคะ เป็นคลิปที่สองแล้วสำหรับการรีวิว All New Isuzu Mu-X นะคะ หลังจากคลิปแรกกวางก็รีวิวตัว หนึ่งจุดเก้า Active ไปแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะจะพาเจ้าตัว Ultimate มาแนะนำกันบ้างนะคะ ก็เป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อนะคะ ในเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ ตัวนี้ก็มาในราคา หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นสี่พัน บาท เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเขามีออปชันอะไรเด็ดๆมาให้เราบ้างค่ะ สำหรับรุ่น Ultimate นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันแปดร้อย รอบถึง สองพันหกร้อย รอบนะคะ มาดูรอบคันกันว่าตัว Ultimate มีรูปลักษณ์หน้าตาเป็นอย่างไร เริ่มจากกระจังหน้านะคะ ก็จะแตกต่างจากตัว Active นะกระจังหน้าโครเมียมมานะ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ พร้อมกับระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติด้วยนะ ติดตั้งไฟตัดหมอกมาจากโรงงานนะคะ พร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้าถึง สี่ จุดด้วยกัน มาพร้อมกับล้อแม็กอัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้ว เป็นแม็กทูโทน พร้อมกับยางบริดจสโตนนะคะ ตัวนี้ให้บริดจสโตนมา ภายนอกนะคะ ติดตั้งราวหลังคามาจากโรงงาน นี่เลย และสปอยเลอร์หลังพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สาม ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะคะ แล้วก็แผงไล่ฝ้าด้านหลัง ตัวนี้ให้ประตูท้ายไฟฟ้ามาแล้วนะคะ การเปิดประตูท้ายไฟฟ้าทำด้วย สาม วิธีด้วยกันนะ วิธีที่หนึ่ง ก็ใช้มือเปิดค่ะ กดไปนิดนึงนะคะ ก็จะทำการเปิดประตูให้อัตโนมัติเลย สำหรับประตูไฟฟ้ามีระบบกันหนีบด้วยนะ ไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปดูนะคะว่าวิธีเปิดแบบที่สองเปิดยังไง หากุญแจก่อนนะ สำหรับกุญแจนะคะก็จะเป็นตัวนี้ ค่ะ วิธีเปิดด้านท้ายด้วยกุญแจรีโมทนะ เรากดตรงรูปกุญแจค่ะ ค้างไว้ประมาณสามวิค่ะ รถก็จะทำการเปิดประตูหลังให้นะคะ ปิดก็กดในตำแหน่งเดิมค่ะ ตัวนี้ค้างสามวิค่ะ สำหรับวิธีที่สามไปดูกันค่ะ จะอยู่ด้านในรถนะคะ ปุ่มนี้เลยนะ เป็นปุ่มที่ใช้เปิดปิดประตูท้ายไฟฟ้านะคะ กดค้างเหมือนรีโมทค่ะ ก็จะทำการเปิดให้อัตโนมัติ เป็นยังไงล่ะคะ สำหรับประตูท้ายไฟฟ้านะคะ สามารถเปิดได้ถึงสามทางด้วยกันนะ สำหรับตัว Ultimate ตัวนี้เขามีตัวสตาร์ทรถค่ะ สตาร์ทรถด้วยกุญแจรีโมทนะ ใช้ตัวนี้นะคะ แต่เขาต้องมีระยะทางจำกัดนะคะ โดยที่รีโมทจะต้องอยู่ห่างจากตัวรถไม่เกิน ยี่สิบ เมตรนะคะ จะสามารถสั่งสตาร์ทรถผ่านรีโมทเพื่อทำการเปิดแอร์นะคะ รอเจ้าของสำหรับพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยฟังก์ชันหุ้มด้วยหนังเดินด้วยด้ายสีขาว อ่า ด้านซ้ายก็จะเป็นในเรื่องของการรับสายโทรเข้าโทรออกนะคะ การเลื่อนสถานีวิทยุ การเพิ่มเสียงลดเสียง ซึ่งง่ายนะคะ สะดวกสบายในการใช้งาน ก็จะได้ไม่ต้องละสายตาเอื้อมมือไปตรงหน้าจอเพื่อไปเลือกนะ ก็สามารถกดได้จากพวงมาลัยเลยนะ ตัวนี้เพิ่มออปชันพิเศษมานะคะ เป็นปุ่ม Voice Command สามารถใช้ระบบการสั่งงานด้วยเสียงได้ ซึ่งตัวนี้จะใช้ในระบบความบันเทิงนะคะ ด้วยเสียงพูดทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นในเรื่องของระบบ Cruise Control นะคะ การเลือกนะคะ หน้าจอก็ใช้ตัวนี้ในการเลื่อนในการบังคับควบคุมนะคะ อ่า มีระบบตัว Cruise Control มาให้พร้อมกับ Paddle Shift ใช้งานง่ายๆ สะดวกสบายนะคะ ค่ะสำหรับ All New Isuzu Mu-X สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เราได้มีการติดตั้งระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูงนะคะ นั่นก็คือระบบ เอ ดี เอ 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 เอส นั่นเองค่ะ ซึ่งจะมีการติดตั้งกล้อง สอง ตัวหน้านะคะ ซึ่งทำหน้าที่เป็นเรดาร์คอยเตือนนะคะ ให้ผู้ขับขี่ในสถานการณ์ต่างๆ เช่น ระบบแจ้งเตือนก่อนการชนด้านหน้า ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบแจ้งเตือนออกนอกเลน ระบบตัดกำลังเครื่องยนต์ขณะเหยียบคันเร่งผิดพลาด ระบบตั้งค่าความเร็วสูงสุดด้วยตัวเอง ระบบเบรกอัตโนมัติหลังการเกิดอุบัติเหตุ ระบบควบคุมไฟสูงอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน พร้อมฟังก์ชัน Stop and Go ระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตา ระบบเตือนขณะถอยรถยนต์ และระบบเซ็นเซอร์ช่วยจอดรถยนต์ Parking Assist System นั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้กวางและ Isuzu mu-X ต้องขอลาไปก่อนนะคะ หากว่าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย